กกท่านกุ้งพินเรื่การท่านกุ้งพินเจ้าเจ้าไม่ไม่เจ้าตายแล้วใช่เจ้าตายไปแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงข้าจงรักภักดีต่อท่านแต่ท่านกลับฆ่าข้า,ขาอย่าทำไมอย่าทำไมเขาบอกแล้วไงว่าข้าจำเป็นอย่าเรืกก่องการเอาไปออกไปนะทำไม ร้อนก็ร้อนข้าอยากจะลงไปแช่น้ำจะแย่อยู่แล้วไม่ชอบเลยว่ะที่ต้องมาอยู่ในร่างมนุษย์แบบเนี้ยคนน้อยเถอะวะถ้าสิงชัยอ่ะให้มาหายกุมพิงกับไอ้นักกะไม่ทําก็ไม่ได้ได้ข่าวว่าคราวนี้มันสาหัสถ้าเจอนะมึงจะฆ่าทิ้งทั้งคู่เลยจะได้ไม่ต้องมาลําบากแบบนี้อีกอย่าอย่าอย่าเฮ้ยไอ้กุมพิงนี่มาเฮ้ยเฮ้ย กูผิดจริงๆด้วยมันมีสารูปอย่างนี้ได้อย่างไรวะสนใจทำไมวะรีบฆ่ามันซะจะได้กลับไปรับรางวัลจากท่านสินชัยเฮ้ย <laughs> บริวารที่ข้าส่งไปตามล่าท่านกุมพินได้หายไปจนป่านี้ก็ยังไม่กลับข้าส่งไอ้กลุ่มออกตามหาก็ไม่เจอหรือว่าถูกกุมพินกับนักกะทําร้ายไปแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอย่างน้อยก็ต้องเจอศพไม่ควรจะหายสาบสูญไปเช่นนี้ถูกต้องครับและท่านกุมพินกับนักกะก็โดนไกรทองทาร้ายจนเจ็บสาหัสถึงเป็นแค่บริวารก็ไม่น่าทาร้ายได้ ข้าถึงแนะนับว่าประหลาดแท้เจ้าไปสอบปากคําบริวารของกุมพินที่มาสวามิพักดูบางทีอาจจะได้บอกแสอะไรบ้างครับเรื่องกุมพินมีสินชัยคอยดูแลแต่เรื่องแม่ตะเพาทองเจ้าจะเอาอย่างไงแต่แรก ข้าตั้งใจจะหนีทุกอย่างแล้วไปอยู่อย่างสันโดษกับแม่ตะเผาทองแต่ข้าคงทำไม่ได้แล้วเจ้าจะพาแม่ตะเผาทองกลับถ้ำทองข้าจําเป็นเมื่อทุกคนรู้ว่าข้ายังไม่ตายจะต้องมีเรื่องยุ่งยากตามมาอีกมากแล้วจะให้ข้าไปอยู่ร่วมกับพวกมนุษย์ข้าทําไม่ได้จริงๆข้าเข้าใจแต่เจ้าต้องไปคุยกับท่านเศรษฐีและแม่นายก่อนคุยกันให้เป็นงานเป็นการ ไม่ใช่พาหนีมาเช่นนี้แต่ถ้าจะมีลูกสาวเจ้าพอจะให้ลูกหนีตามชายอื่นไปหรือ